เพราะนั้นเวลาเราสึกมาแล้วเราไม่ได้แสดงอาบัติเนี่ยเราก็มี ไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ นะมันก็โทษที่เหนือตนมันก็มีอยู่ แต่มันเป็นคฤหัสถ์เป็นคฤหัสถ์แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรามารับกรรมอยู่แล้วแหละ แต่ก็นี้ถ้าเราเป็นพระเราแสดงอาบัตินี่เรายังมีแคร์ในระเบียบวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้มันก็เข้าถึงจิตทำให้จิตของเราเนี่ย เสพเสวยข้อวินัย ของพระพุทธเจ้าทำให้เกิดความสงบระงับ เก็บเล็กเก็บน้อยผสมเล็กผสมน้อยเนี่ยในศีล227เนี่ยมันก็มีพลัง ทำให้เราอยู่เป็นพระได้ แต่ถ้าเราผิดศีลอยู่บ่อยๆแล้วเราไม่รู้จักการปฏิบัติเพื่อจะรักษาจิตเลยนะมันก็ต้องสึกอย่างเดียว มันก็เป็นโทษอยู่แล้วก็คือมันตายจากเพศพระแล้วมาเป็นเพศคฤหัสถ์ นั่นมันเป็นการลงโทษอยู่ในตัวแล้ว และการแสดงอาบัติเนี่ย แสดงว่าเรายังแคร์อยู่ในศีลอยู่ ในปาฏิโมกข์นั้นอยู่ แต่เราเป็นผู้พ่าย ก็เลยต้องสึกกันเป็นคฤหัสถ์ ถึงเราจะเป็นพระอยู่แล้วเราไม่แสดงอาบัติ คราวนี้เคยไปหาสมัยที่บวชใหม่ๆเคยไปหาหลวงปู่ชมวนังคโนที่จังหวัดปราจีนถ้าจำไม่ผิดนะ วัดเขานันทาภาสุภาพ ไปถามท่านถึงเรื่องอาบัติเนี่ยท่านก็บอกว่า ท่านสอนเรื่องจิตทำจิตว่างวางเฉยเอาสิ่งไม่มี เราถามท่านเรื่องอาบัติเนี่ยท่านก็บอกว่า เราจะเป็นและเราจะเป็นอีกไหม ในอาบัติเนี่ยสมมติว่าเราเคยพากของเขียวแล้วเราไปแสดงอาบัติแล้วเราก็พากมันเหมือนกับเราไม่ได้รักษา เราแสดงตามประเพณีไปอย่างเงี้ยพอแสดงเสร็จสักเดี๋ยวเราก็ไปพากของเขียวอีกนะ ถ้าเราตั้งใจจะเลิกอ่ะ ไม่จำเป็นต้องแสดงท่านก็ว่างั้นทำจิตว่างวางเฉยเอาสิ่งไม่มีท่านเอาข้อธรรมเป็นหลัก ข้อปฏิบัติธรรมนี่เป็นหลักให้รักษาจิตเอาไว้ ในแนววิธีการของท่าน เพราะนั้นศีลสังวรเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำปฏิบัติเพื่อให้รักษาจิต ศีลสังวรปฏิโมกข์สังวรเป็นแนวทางหนึ่ง อย่างเช่นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เนี่ยเพื่อที่จะให้รักษาจิตเราไม่ให้ไปสู่ในความที่เราเป็นบาป เป็นงานที่หยาบ ที่ทำอะไรก็ได้อย่างฆราวาสเนี่ยที่ไม่รักษาศีลทำอะไรก็ได้จะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดดื่มสุราเมรัยหรือเป็นไปตามความโลภโกรธหลงอะไรได้ง่าย การที่เรารักษาศีลเราก็ปิดกั้นในสิ่งที่หยาบๆนั้นออกไป ไม่ให้ไปกระทำในสิ่งที่เป็นความชั่วเดือดร้อนผู้อื่นเผา อยากจะกินปลาก็ไปหาปลามาแล้วก็ฆ่าปลาแล้วก็กินกับคนหนึ่ง นะก็มีสตางค์ก็เดินไปหาซื้อปลาที่มันตายแล้วปลาเค็มปลาที่มันตายแล้วอยู่ตามท้องตลาดมันก็ลดลงมา มันก็แบ่งแยกกันได้ไอ้ที่เราไม่มีโอกาสจะกินแต่กินด้วยความอยากแล้วก็เราก็ไปหามาเองไปฆ่ามาเอง สังคมมันก็เลยเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ศีลนั่นเทียวเราเป็นความดี ดังนั้นการที่ว่าเรา นะไม่ได้ปลงอาบัติแล้วก็สึกออกมาเนี่ย ไอ้โทษอันนั้นมันก็ติดออกมานะ แต่คราวนี้ว่าเรามาเป็นมันก็ติดมามันก็แสดงผลเป็นคฤหัสถ์แล้ว ถ้าเราอยากเป็นพระต่อเราก็แสดงอาบัติให้มันบริสุทธิ์ก็แสดงกับผู้ที่ว่ายังมีศีลข้อนี้ที่บริสุทธิ์ไม่เป็นสภาพอาบัติร่วมกัน หรือไม่งั้นก็เราจะรักษาจิตโดยวิธีการอื่นก็คืออินทรีย์สังวรคือ สำรวมรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นการปฏิบัติ ศีลนี่ก็การเป็นการสำรวมกายวาจานั่นแหละเพื่อให้เข้าถึงใจ อินทรีย์สังวรก็สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สำรวมกายวาจาเหมือนกันปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงใจโภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคก็คือทำความเพียร กำหนดสติสัมปชัญญะไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยให้มันอยู่ในตัวให้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่มันก็เป็นการแก้ไขได้แล้ว ถ้าเราดูลมหายใจเจริญสติปัฏฐานสี่จนกระทั่งเห็นลมเข้าออกเป็นปกติแล้วเรียกว่าเป็นศีลที่ปรมัตถ์อีกด้วย ถ้าเราเป็นพระเราไม่เคยดูลมหายใจเราไม่เคยตั้งสติไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยเนี่ยมันก็ไปติดอยู่แค่ ศีลสังวร นะ เราไปแคร์ความเป็นพระว่าเรายังไม่ได้แสดงอาบัติมันเป็นโทษตอนนั้นแล้วมันก็มาต้องมาตกมาเป็นฆราวาส ทีนี้เป็นพระไม่ปฏิบัตินะแล้วถ้าเป็นฆราวาสขึ้นมา ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราไม่รักษาศีลในศีลห้าเราก็ผิดเราก็บาปอยู่กับตัวเอง มันก็ต้องเกิดอาการตั้งใจใหม่ขึ้นมา หรือถ้าเป็นนั่นก็ไปรับศีลใหม่จากพระ ถ้ารับด้วยปัญญาแล้วก็คือตั้งที่ตัวเองนั่นแหละตั้งการปฏิบัติใหม่ที่ตัวเองศีลห้า แต่อานิสงส์ที่สูงขึ้นไปก็คือเรามาปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานสี่เลยทางปณิพานเนี่ย เพราะนั้นโทษที่มันมี เหนือตนที่เคยผิดศีลเคยอะไรแต่ไม่อะไรแล้วเรามาเอาศีลปรมัตถ์เลยดูลมหายใจจนกระทั่ง ไอ้บาปกรรม